Good morning ค่ะ ตอนนี้เวลาตีห้านะคะ เดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำเตรียมตัว วันนี้ก็เป็นวันที่เราจัด Leader Camp นะคะ โอเค เดี๋ยวต้องลุกมาไปอาบน้ำ
แปดโมงครึ่งแล้วนะคะเก้าโมงประตูเปิด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเต้ยจะไปถึงกี่โมง เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้สถานการณ์ที่โนโวเทลตอนเต้ยไปถึงเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องใส่เสื้อแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ เดินเข้ามาทันนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงตอนแปดโมงห้าสิบพอดีนะคะ ถือว่าไม่สายเนาะ เดี๋ยวเราไปแอบดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังไม่มีใครรู้ว่าเต้ยมาถึงนะคะ เต็มห้องเลย คลื่นเราสูงนะ อารมณ์เราดีนะ เราก็จะจูนติดแต่เรื่องดีๆ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสนุกๆนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนชมต่อนะคะ